ทุนและรางวัลบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหิดลมีนโยบายสนับสนุนให้นักศึกษารับการศึกษาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยมีทุนและสวัสดิการสำหรับการพัฒนานักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาหลากหลายประเภท ดังนี้ เริ่มตั้งแต่ทุนแรกเข้าของนักศึกษาไทยและต่างชาติ มีทุนเฉลิมพระเกียรติ 60 ปี และทุนมหิดล Postgraduate Scholarships for International Students สำหรับนักศึกษาปัจจุบันเรามีเงินช่วยเหลือเมื่อมีภาวะฉุกเฉิน เงินกู้ยืมสำหรับจ่ายค่าเทอม ทุนสำหรับผู้พิการ และยังมีทุนสำหรับช่วยเหลือผู้พิการอีกด้วย สำหรับนักศึกษาปัจจุบันที่ผ่านการเสนอวิทยานิพนธ์ เมื่อนักศึกษาสอบวิทยานิพนธ์และมีหัวข้อเรียบร้อยแล้ว จะมีทุนสนับสนุนการนำเสนอผลงานวิชาการทั้งในและต่างประเทศ ทุนผู้ช่วยนักวิจัย และทุนสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์บางส่วน ซึ่งบัณฑิตวิทยาลัยร่วมกับทางสมาคมศิษย์เก่าเป็นผู้สนับสนุน นอกจากนี้ยังมีทุนสนับสนุนวิทยานิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับ SDGs อีกด้วย นอกจากทุนแล้วยังมีรางวัลอีกหลากหลายประเภท ดังนี้ รางวัลการตีพิมพ์บทความปริทัศน์ รางวัลวิทยานิพนธ์นวัตกรรมดีเด่น รางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่น และรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย SDGs ของมหาวิทยาลัย และสุดท้ายคือ Dean List สำหรับผู้ที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมคือได้เกรด 4.00 และศึกษาจบภายในเวลาที่กำหนด